ไม่จะกินเองลูก
ปลาเปล่า
โยนเลยโยนเลย โยนดิ
โยนโยนโยนปลาดุกเนี่ยทิ้งลงไป
ทิ้ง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  หิวไงล่ะ <laughs> ว้าย
โอ
โอ้
้
ดูปลารุ่น
เอาอีกไหม หยิบเอา
โยนโยน
โยนให้ปลาลูกเออเก่งเอาอีกอ่ะ
โยนให้ปลาเอ้ ย โยนให้ปลาแล้วโยนให้ปลาตอนแรกไม่รู้นึกว่าให้มันกินหรือมั้ง
เอาโยนโอ้ยเก่งเก่งเก่งลูกอ่ะ
โยนเอ้ ย
โอ้ย ปลา
โยนให้ปลา
โอ้ยมีเต่าด้วยน้องเลนเต่าไปทางเขา
เต่าญี่ปุ่นนะ
สีเขียวอะเหรอ
เต่าญี่ปุ่น
โอ้พ่อดูปลานั้นอะ
ปลาดุกรัสเซีย
โอ้โหเลยลูกปลา
ที่ดุกอุยไหมบ้านเราเรียกว่าดุกอุยไหม
โอ้เก่ง
มันกินไม่ดีเอ้ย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 
ถ่ายวิดีโอลูกได้ปะ
เอาไม่โดน อันเดียว
โยนให้ปลาแล้วโยนให้ปลาเอ้
โอ้
ย
ยปลากิน
แน่นเอียดเลยปลากัน
ขนมปัง
นี่นกยูงก็มากิน ข้าวโพด เฮ้ย
ปลาเต็มเลยเอาเร็ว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  อันนี้อ่ะ
เอ้ย